เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือครับไม่มีก๋วยเตี๋ยวเรือเลยนะครับออกเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวต้มยำมากกว่าเป็นบะหมี่ที่ทำเองแต่ทีนี้หารู้ไหมว่าบะหมี่เขามี2แบบด้วยนะก็จะมีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นทำเองนะครับเส้นทำเองนะฮะ มันๆเลยอ่ะอร่อยอ่ะ สวัสดีครับอยู่ผมอาทิตย์อานะโอ้ยวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่เราเห็นจากเพจเขาแล้วเราก็มาด่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือครับผมชื่อร้านเขาไปชื่อร้านว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือฮวงจื้อจื้อเอกจื้อจื้อโทจื้อฮวงจื้อ
จือเอกจือ
จื้อโทจื้ออ่ะเย็นว่าไปโง่แล้วไง
<laughs>
ไอ้เหี้ยไปโง่แล้วไงชื่อร้านมันคือก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออ
แต่ว่าพอผมไปดูเมนูในเพจอ่ะหรือว่าตามที่เขารีวิวอ่ะไม่มีก๋วยเตี๋ยวเรือเลยนะครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวออกเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวต้มยำมากกว่าแล้วก็มีคนอ่ะคอมเมนต์มาบอกว่าร้านนี้เด็ดให้มาลองดูอ่ะเซี่ยเราซื้อไปก่อนแล้วกันแต่ต้องมาดูว่าต้องมาชิมก่อนว่าจะเซี่ยเราซื้อไหมเหมือนที่พี่ไปดูมาร้านเนี้ยเหมือนว่าเป็นร้านใหม่นะมีคนเขาบอกว่าตามกินมาตั้งแต่ตอนอยู่ริมคลองแล้วหรืออะไรสักอย่างคือร้านอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้มาแต่ก่อนอาจจะอยู่ที่อื่นมาก่อน
อัน นี้อยู่ที่ไหนนี่สวนผักเท่าไหร่
ตอนนี้เราอยู่สวนผักกันไงสวนผักก็
นู่นไงเท่าไหร่ 29
โอ้โห ตอนนี้อ๋ออยู่สวนผัก29ถ้าจะบอกสถานที่อ่ะเมื่อกี้ผมก็มาผมก็หลงเหมือนกันแต่จริงๆแล้วมาไม่ยากเนาะถ้าตาม
ตามแมปมานะ ไปข้ามไหม
map อย่างเดียวเลยก็คือสวนผัก29หรือว่าใน Google Map ก็มีชื่อร้านมีเดี๋ยวเราลองก่อนนะ
นี่ร้านนี้เรามาตรงนี้นะครับ
คนเยอะนะคนเยอะนะทำเล่น
โอ้คนเยอะคนเยอะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือคลองคุดคลองมหาสวัสดิ์หมูต้มยำสูตรโบราณ2497ที่เดิมเขาอาจจะอยู่ตรงคลองเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือคลองคุดหรือเปล่า
คลองขุดไปขุดไหนอ่ะ
คุดไหนเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ใช้ชามตาไก่นะชามตาไก่นะ
ผมก็มีชามเนี่ย
แต่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ร้านนี้ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ขอเขามาเพราะว่าเราโทรติดต่อไม่ได้นะครับวันนี้เราก็มาแบบนี้
โทรแล้วล่ะแต่โทรเขาไม่รับ
เรา อาจจะเก็บได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าเดี๋ยวผมจะชิมดูว่าอร่อยไหมเหมาะกับที่จะให้พ่อแม่พี่น้องตามมาชิมหรือเปล่านะครับอันนี้เราไม่รู้เลยนะอันนี้คือไม่รู
ไม่รู้อะไรอ้ย่าง
ข้อมูลไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยฮะคือก็ search มาตาม map เหมือนกัน ตอนนี้ได้คิวเป็นที่เรียบร้อยนะถ้าบอกว่าใครที่มาแล้วบอกว่าจะสั่งไว้ก่อนก็ได้นะคือโทรมาสั่งไว้ได้แล้วก็ให้ใครมารับก็ได้นะสำหรับร้านนี้ต้องบอกเลยว่าคิวค่อนข้างที่จะเยอะเพราะเมื่อกี้เรามาเนี่ยก็รออีกประมาณ4คิวใช่ไหมแล้วยังมีคนที่ยังไม่ได้กินอีกประมาณ10บิลนะที่ยังไม่ได้กินนะฮะแล้วคือตอนนี้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆเลยคือต้องบอกน่าจะเป็นร้านเด็ดจริงๆแล้วแหละก็ร้านนี้เปิดทุกวันหยุดวันจันทร์วันเดียวตั้งแต่8โมงถึงบ่าย2ที่นี่เขาบอกว่าตอนแรกพี่เข้าไปดูใช่ไหมพี่เห็นว่าแค่เป็นบะหมี่ที่ทำเองแต่ทีนี้หารู้ไหมว่าบะหมี่เขามี2แบบด้วยนะก็จะมีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่เขาบอกจะมี2เส้น
ก็คือเส้นปกติกับเส้นใหญ่
เส้นปกติกับเส้นใหญ่แล้วเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ไหนเส้นปกติ
เส้นหมี่
กูงงเลยทีนี้คนเยอะมากเลยนะคนแน่นๆเลย
เยอะมากเยอะมาก
ข้างๆมีร้านน้ำเหรอ
ผลไม้ปั่น
อ๋อเป็นพวกผลไม้ปั่นอ๋อนั่นไงก็จะเป็นแอปเปิ้ลสับปะรดแตงโมมะม่วงอะโวคาโดโอ้โห
เดี๋ยวค่อยสั่งตอนกลับ
ก็เดี๋ยวค่อยสั่งเดี๋ยวค่อยสั่งตอนกลับนี่ข้างร้านนะครับถ้าใครรอคิวนานก็มีน้ำปั่นตรงนี้ข้างนี้ก็มีนะ
เป็นชานมหรืออะไรอย่าง
เป็นน้ำเหมือน ชานมคืออันเนี้ยผมให้ดูจากคนที่รอนะให้ดูจากคนที่รอเนี่ยผมคิดว่าของเขาน่าจะเด็ดจริงๆแล้วก็จะมีแบบเหมือนน่าจะเป็นขาประจำซะส่วนใหญ่ด้วยนะ
ผมงงเหมือนกันว่าตอนมาเนี่ยข้างในร้านเยอะนะแป๊บเดียวคนมาจากไหนไม่รู้
ตอนนี้คนรอหน้าร้านเยอะมากครับแต่พี่เชื่อว่าในระบบการจัดการคิวอ่ะเขาน่าจะดี
ไวด้วยไวด้วยเดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวก่อน
ไว ก็สั่งชุดใหญ่เหมือนกันนะครับเอาแบบทีเดียวเลย มาครับได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าถามว่ารอนานไหมก็นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าไม่ถึงกับโมโห <laughs> นิดหน่อยโมโหว่าต้องยอมรับว่าคิวเขาเยอะมากและคือวันนี้ไม่ทันเครื่องในนะเครื่องในหมดแล้วที่ร้านเขาจะเป็นแบบหมูสับหมูชิ้นแล้วเครื่องในแล้วก็มีหมูแดงครับผมแล้วนี้เราก็จะได้เป็นพวกหมูสับเป็นพวกหมูชิ้นนะฮะนี่น้ำใสต้มยำสั่งมาได้หมดเลยนี่ครับผมลองเป็นเกี๊ยมอีก่อนเกี๊ยมอีหมูสับเป็นน้ำใสนะราคาอยู่ไหนธรรมดา40 บาทพิเศษ50 บาทที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับแต่ว่าที่นี่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
มีก๋วยเตี๋ยวเรือ งงมากหรือว่าเขาเคยมีแล้วเขาไม่เอาออกไปแล้ววะ
หรอเขาเลยเรียกแบบเป็นน้ำใสต้มยำอย่างเดียว
หรือว่าขายบนเรือเฉย
หรือว่าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดู
เออ
อุ๊ยเหมือนจะเจอแบบว่ารสชาติเด็กชอบอีกแล้วอ่ะ หมูสับเขาอร่อยว่ะอุ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
สับละเอียดปะ
หมูสับไม่ถึงกับละเอียดเว้ยคือแบบว่าไม่แหลกนะแต่คือไม่เละอ่ะคือไม่เละก็ยังมีให้ได้เคี้ยวนิดเดียวแต่ไม่เละครับไม่เละไม่เละก็แบบว่าถามจะแน่นก็พอดีพอดีแต่อร่อยน้ำใสอร่อย น้ำซุปแบบว่าก็เชงๆนะน้ำซุปเชงๆแต่ว่าไม่ได้ออกไปทางเข้มข้นแต่ว่ามีความหวานหน่อยๆหวานด้วยตัวหมูสับด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ หมูชิ้นก็นุ่มๆเลยอ่ะ
แต่ค่อนข้างสะอาดมากเลยนะ
ใช่ดูแบบใสสะอาดเลยอ่ะ หมูชิ้นเขานุ่มๆเลยนะแบบอร่อยนี่ถ้ามีเครื่องในนี่ดีเลย
ตอนนี้จะบ่ายโมงละคนก็ยังเข้ามาเรื่อยๆ
คนมาเรื่อยๆก็ต้องรอคิวเรื่อยๆครับอันนี้เป็นเส้นบะหมี่ต้มยำนะบะหมี่แห้งต้มยำแล้วก็อันนี้จะเป็นเส้นใหญ่
ใช่
อันนี้จะเป็นเส้นใหญ่เส้นใหญ่จะคล้ายๆเหมือนผัดหมี่โซบะเลย
เห็นไหม
อ่ะนี่อันนี้ก็คือเส้นเล็กเส้นธรรมดา
เห็นไหม เส้นปกติอันนี้เราเคยเห็นเยอะแยะ
เส้นปกติ อันนี้ขายทั่วไปแต่ว่าที่เนี่ยเส้นบะหมี่อ่ะเขาทำเองหมดเลย
เส้นบะหมี่เล็กก็สวยใหญ่ก็ดี
นี่เล็กพอดี
เล็กเล็กสวยเลยนะ
ปล่อยๆเลยเล็กสวยเลยนะเนี่ยโอ้ยเหมือนกินผัดหมี่เจเลยอ่ะ
ดูเส้นเนี่ย
เส้นเหมือนผัดหมี่เจเลยอ่ะมันเงาๆอ่ะเส้นทำเองนะครับเส้นทำเองนะฮะ
ไข่วะเส้นไข่จัดวะ
มันๆเลยอ่ะตัวเส้นเขาอ่ะที่ผมบอกว่าเหมือนผัดหมี่โซบะได้เลยอ่ะมันมีความเผ็ดความต้มยำอ่อนๆเลยอร่อยอ่ะเขาทานน้ำมันอะไรหรือเปล่าวะอร่อยอ่ะ ใหญ่ไม่เละทำไมกินต้มยำแล้วรู้สึกแบบสดชื่นอ่ะไม่ได้เผ็ดมากนะครับเป็นแบบว่าเป็นแห้งต้มยำที่แบบว่าไม่ได้เผ็ดไม่ได้เปรี้ยวอะไรฉูดฉาดอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้ต้มยำจ๋า
ใช่ไม่ได้ต้มยำจ๋าคือแล้วก็ไม่ได้อ่อนด้วยคือมีรสชาติอ่ะคือแบบกินได้กินได้ทุกคนทุกคนกินได้กลางๆ แต่ตัวเส้นเขาดีมากมันๆเลยอ่ะ
อยากให้มาเห็นด้วยตาเหมือนผมอะเส้นมันจะดูแบบมันวาวเงา
ใช่ แล้วแบบลื่นๆเลยครับไม่ได้เหนียวไม่เหนียวไม่เละพอดีพอดีเป็นบะหมี่แห้งต้มยำที่อร่อยบอกเลย แล้วถั่วไม่ค่อยเยอะด้วยนะเนี่ย
เออเขาไม่มีที่นี่ไม่มีถั่วให้ว่ะ
เฮ้ยลืมเลยไม่ได้ปรุงนะเนี่ย
เออไม่ได้ปรุงหมดจะหมดไปสองแล้วอะ
ก็หมดหมองแล้วอะไม่ได้ปรุงเลยนะครับ แบบนุ่มๆแบบ ลองน้ำ กินเพลินจริงกินเพลินจนลืมเลยว่าต้องปรุงหรือเปล่า
ไหนลองชิมน้ำต้มยำก่อนเผื่ออยากปรุงเป็นรสตัวเอง
ไม่ต้องปรุงแล้วอ่ะอันนี้ค่อนข้างที่จะถูกใจผมเลยคือเราซดเข้าไปอ่ะมันไม่ได้มีความแบบต้มยำจ๋าแต่ว่ามันให้ความหวานแบบเข้มข้นไม่จางนะครับไม่ได้จางเลยแต่คือน้ำซุปแบบอูมามิแล้วอ่ะน้ำซุปคือกลมกล่อมแล้วอ่ะกลมกล่อมมาก แล้วหวานของเขาอ่ะมันไม่ได้หวานแบบหวานเป็นน้ำตาลคือมันหวานมันอ่ะคนเพราะตัวเส้นด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเป็นต้มยำที่แบบว่ากำลังดีแต่ถ้าใครติดปรุงติดเปรี้ยวติดเผ็ดก็เติมเข้าไปนะแต่ว่าผม
ใครที่ชอบแบบต้มยำรสจัดอะนะ
แต่ผมว่าของผมกินอย่างเงี้ยผมอร่อยหรือว่าผมไม่ต้องเติมไม่ต้องปรุงแล้วอ่ะ เส้นใหญ่เขามันจริง
เพราะว่าที่เห็นลวกๆอ่ะเส้นบะหมี่จะออกบ่อยมากคล้ายๆร้านโอเก้าอ่ะเส้นบะหมี่อ่ะเออที่เขาจะเก็บไว้แบบเป็นก้อนๆก้อนๆ
อ๋อโอเค ใช่แล้วทำมาแบบแน่นๆเลยนะแล้วเมื่อกี้พี่เห็นเขายกออกมาก็คือแบบเต็มกล่องน่าทำสำรองไว้เรื่อยๆทุกอย่างคือสะอาดหน้าตาตรงที่เขาทำแบบตรงเคาน์เตอร์คือแบบดีไม่ได้ดูสกปรกหรือไม่อะไรเลยพออาหารที่มาเสิร์ฟแบบคือมันก็ดูน่ากินไปหมดเลยน่ากินจริงๆครับถึงว่าคนเยอะมากจริงๆร้านนี้ยอมรับเลยเดี๋ยวต้องเหลือต้มยำไว้ให้เบิร์กินบ้างอร่อยมาเบิร์ลองชิมบ้างของเบิร์
ผมสั่งเป็นบะหมี่ แห้ง
อันนี้เป็นบะหมี่แห้งเส้นเล็กก็คือเขาปรุงเขาก็มีพริกด้านบนมาให้อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะ
ใช่ใช่ พริกถั่วกำลังดีถ้าผมกินผมว่าผมน่าต้องใส่พริกเพิ่มแน่เลยแต่ชิมก่อน
ลองโดนก่อน
เส้นบะหมี่โคตรดีเลยแต่เข้าไปถึงอ่ะมันจะมีความมันแล้วก็หนึบมันไม่ได้เป็นแบบแป้งแบบขาดง่ายๆอ่ะมันเป็นหนึบ
อันนี้ที่เปิ้ลชิมอยู่เป็นเส้นเล็ก
ใช่เป็นเส้นเล็ก เป็นบะหมี่ที่อร่อยมากใช่
พี่ยังไม่ได้ชิมเส้นเล็กว่ะ
มันจะไม่ใช่แป้งที่แบบกากๆที่นี่คือหนึบ
กินไข่ อันนี้กินไข่ไม่ฉุนนะไม่
ใช่หนึบแล้วดูแบบเดี๋ยวมันจะมีแบบมันหนึบ แล้วเขาปรุงมาแม่ต้มยำจ๋ามีเผ็ดมีหวานแล้วก็มีเค็มนิดๆแต่ลองตัวหมูสับ หมูสับเกือบจะแหลกแล้วแต่มีให้เคี้ยวนิดๆแล้วมีรสชาติด้วยนะหมูสับเขาอร่อยนะ
นี่คือได้ลองแต่หมูสับนะหรือว่ามันต้องสั่งบะหมี่หมูแดงวะเปอร์
นั่นน่ะสิ ไม่มั่นใจ
ลองสั่งหมูแดงเปล่าไหมลองหมูแดงเปล่าดีกว่า
ผมขอชิมน้ำ ไม่ชัดไม่ชัดขออีกที มีความใสแต่แบบไม่ได้ใสแบบเชงนะมีแบบหวานอ่อนๆเค็มนิดๆแต่ไม่เชงเพราะเชงมันจะแบบสดชื่นใช่ไหมมันจะแบบพริกไทยหน่อยๆมันเกือบจะเชงอ่ะแต่มันไม่เชงอ่ะเพราะถ้าเชงที่เรากินมันจะแบบว่า
แบบใครแบบร้านไหน
เอ้ยตอนนี้มี2ร้านเรามีเบอร์2จากเฮียตงแล้วเจงคุงเหรอ
อ๋อเจียงคุงอ๋อเจียงคุงน้ำซุปอร่อย
ใช่ปะ น้ำซุปที่แบบเป็นน้ำซุปแบบปลาที่แบบให้ความรู้สึกแบบพริกไทยอ่อนๆขอคลุกดีๆก่อน มาอย่างกับกินราเมง
อันนี้มันเลยนะออกมันเลยอะเส้นอย่างเงาอะครับผมบอกให้เลยเส้นเขาเงามากน่าอีท
เป็นเส้นบะหมี่ที่แบบกินแล้วถึงใจมากกัดเข้าไปนะมันจะเป็นแบบว่าความมันความหนึบไม่ใช่เส้นบะหมี่ทั่วไปที่เคยกินเลยแต่มันมากยังไม่ได้ปรุงนะขอชิมน้ำต้มยำพี่อาร์ตนะ
สุด น้ำต้มยำน้ำต้มยำ อันนี้ไม่ต้องปรุงกินด้วยกันได้ไม่ได้ปรุง
จะเป็น รสชาติที่แบบต้มยำอ่อนๆใช่
เขาไม่ได้ต้มยำจ๋าแต่ว่าให้แค่ให้กินได้เหมือนต้มยำ
ใช่ก็คือแบบไม่ได้เผ็ดโดดไม่ได้เค็มโดดไม่ได้เปรี้ยวโดดมาแบบพอดีถ้าอย่างนี้ใครกินได้
แต่โคตรชอบเลยบะหมี่แม่ง
เดี๋ยวจะสั่งหมูแดงใช่ไหม
เธอลองสั่งหมูแดงต่างหากมาชิมดู แล้วสั่งหมูแดง มา
มาครับ
นี่หมูแดงเปล่าๆสั่งมาเลย
อยากลองให้รู้นะ
โอ้โหกลิ่นหอม เหมือนได้กลับไปอยู่ซัวเถาเลยอ่ะที่ไหนวะ <laughs> ที่ไหนวะเนี่ย
ไฟไหมวะ
พอกินแล้วรู้สึกเหมือนชาติที่แล้วผมเกิดเป็นฮ่องเต้อะครับโห
ฮ่องเต้กินมันโถ
<laughs> หวานฉ่ำมากน้ำราดเขาแบบฉ่ำๆเลยอ่ะเฮ้ยนี่แบบรู้สึกสดชื่นเลยอ่ะ หอมไม่ได้หอมแบบกลิ่นย่างหรือกลิ่นอะไรนะหอมตัวหมูแดงเหมือนไส้หมูแดงในซาลาเปาเลยเนี่ยอร่อยเดี๋ยวขอกินกับบะหมี่นะ
ต้องลองก๋วยเตี๋ยวลองก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยอันนี้มีติดมันว่ะ นะครับ หรือว่าตอนสั่งอ่ะผมไม่แน่ใจนะตอนสั่งอาจจะสั่งเป็นบะหมี่แห้งหมูสับหมูแดงหรือเปล่าอย่างนี้เพราะเมื่อกี้เราก็ทำหมี่แห้งไปเปล่าๆป่ะ
ใช่ ไม่รู้ว่าต้องเขียนว่าใส่หมูแดงหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าอยากให้มีหมูแดงก็สั่งหมูแดง
สั่งหมูแดงเพิ่มเหรอ
แต่หมูแดงเขานุ่มมาติดมันเลยอร่อยมากหมูแดงอร่อยมากครับไม่รู้จะเปรียบเทียบกับคำไหนแล้ว นุ่มๆเจอหมูแดงที่ไม่แห้งแล้วไม่สากไม่แข็งอะดีมากลองกันเบ้าง
เนื้อสัมผัสเขาอะนุ่มแต่ยังไม่ให้เคี้ยวนะแล้วน้ำหมูแดงก็เค็มหวาน
ก็สดชื่นอ่ะ ลองมีเปล่า
ผมว่าถ้าบะหมี่แห้งเนี่ยมีหมูแดงเขาด้วยผมว่าดีกว่าเดิมแบบจากที่ดีอยู่แล้วนะ
แต่บะหมี่เขาอะทำไมเรารู้สึกว่าไม่ต้องกินคู่กับหมูแดงก็ได้อะเนาะบะหมี่ที่เขาทำมาให้เราตอนแรกกับหมูสับมันก็อร่อยอยู่แล้วอะ
ถ้าตัวผมนะผมชอบเส้นเล็กมากกว่าเพราะเส้นใหญ่มันเหมือนสัมผัสมันอะมันเส้นมันใหญ่อะแล้วผมไม่ค่อยชอบมันเป็นบะหมี่ที่แบบดีนะแต่ผมแค่ไม่ค่อยชอบมันเฉย
ถือว่าผ่านมาร้านนี้ผ่านเลยนะ
ก็สมกับคนที่มารอคิวนะ
ก็ถ้านับเป็นนิ้วนี่ให้นิ้วอะไร
นิ้วโป้งนิ้วโป้ง มาเดี๋ยวขอ เก็บ
หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมดเรากินไปทั้งหมดแล้วเหรอ5หมูแดง1บอกเลยว่า อร่อยติดลมใครที่มากินที่นี่นะครับรู้สึกเหมือนเรากำลังได้ไปอยู่ที่ซัวเถาอ่ะ
ไปกันเหรอ
ไปกันน้ำหมอกอร่อยมากอร่อยของคนเราไม่เหมือนกันนะครับผมบอกไม่รู้ดิอยากให้ทุกคนมาลองอ่ะคืนนี้เชี่ยเราซื้อเลยคือทุกคนมาลองได้ราคาก็ไม่แพงด้วย40-50เท่านั้นเองปริมาณชามหนึ่งนี่ก็อิ่มได้นะคุณอิ่มแน่
บะหมี่แน่นๆเลย
รับประกันครับที่นี่เขาบะหมี่ทำเองน้ำใสน้ำต้มยำที่นี่ก็จะออกเป็นแนวไม่ได้แบบว่าต้มยำจ๋าอะไรขนาดนั้นแต่ว่าในความต้มยำของเขานี่คือให้รสชาติว่าเรากินต้มยำอยู่นะสำหรับใครจะมาที่นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือฮวงจื้อนะครับไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่าฮวงจื้อฮวงจื้อฮวงจื้อครับผมก็ใครจะมาได้ทุกวันนะร้านนี้หยุดวันจันทร์8 โมงถึงบ่าย 2 โมงโทรสั่งก็ได้เรามาเอาถ้าไม่กินที่ร้านนะก็โทรสั่งไม่ได้หรือว่าจะให้ food delivery
มีเปล่าไม่รู้
มีเขามี food delivery แต่ว่า food delivery อาจจะแบบว่าโทรสั่ง LINE MAN หรือ Grab ให้เขามารับอะไรอย่างงี้
อ๋อให้มารับก็คือแบบว่าทางร้านอ่ะไม่มีก็คือเราอ่ะต้องให้จ้าง
ไม่มีไม่ยังไม่มีแอป
LINE MAN มาเอาเอง
โอ้ยอย่ามีแอปเลยเพราะว่าแค่หน้าร้านเขาจะไม่ทันอยู่แล้วนะก็รอนานแล้วอ่ะก็ของอร่อยจริงๆวันนี้ก็ได้มาแล้วก็เซี่ยเราซื้อด้วยแต่ว่าวันนี้เราแค่ไม่ได้ลองเครื่องในถ้ามีเครื่องในนะผมว่าจัดเต็มเลยอ่ะอันนี้แค่เป็นหมูสับหมูชิ้นแล้วก็หมูแดงแค่วัตถุดิบแค่นี้ก็ว้าวแล้วอ่ะถ้าใครได้กินเต็มๆก็ลองมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับว่าเป็นร้านเด็ดในดวงใจใครก็ลองพิมพ์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับก็สำหรับร้านนี้นะฮะยกให้เป็นอีกหนึ่งร้านนี่ก็อยู่แถวสวนผัก29หรือว่า search ใน Google Map ได้เลยมาตามหมุดได้เลยนะครับรถใหญ่เนี่ยผมก็จอดตามริมทางหาเอาใครรู้ก็มาช่วยบอกข้อมูลหน่อยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ARTEAT-EATART เป็นกำลังใจให้ผมกับเพื่อทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยเปล่าไม่รู้แต่ซื้อกลับบ้านแล้วซื้อไปให้คนอื่นเขาได้ชิมกันบ้างให้อยากให้ทีมงานเราได้ชิมนี่แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านน้ำปั่นผลไม้ปั่นอยู่ข้างๆกันเลยนะครับก็ลองไปแวะมาลองชิมกันไปเดี๋ยวนี่ใครร่วมสนุกด้วยเดี๋ยวเราส่งก๋วยเตี๋ยวให้กิน